พี่ฟิล์มไปไหนสุพรรษา เอาไปตามน้องวะน้องหาพี่ฟิล์มเจอไหมอ่ะจิ พาน้องไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันเอาจีน่าในแซงนัดบ่ เอาไปไหนแล้วเอาเนาะเอาเอ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย วิ่งเร็วมากโอ้ย ไปไหนแล้วโอ้ย โอ้ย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  สับขาเร็วมาก ห่วงแรงห่วงแรง พี่ฟิล์มจ๋า
สวัสดีค่ะ
โอ้ อากาศหนาว
มานี่มา จ้ะ
นึกว่าจะวิ่งไปหาใคร มาหาพี่ฟิล์มนี่เอง วิ่งมาแรงกันเนาะคิดถึงหลายวันแล้ว ไม่ได้วิ่งหลายวันแล้ว สวัสดีครับแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC พี่พี่น้องๆ FC ครับผม อยู่กับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผมวันนี้ สุพรรษาวิ่งเล่นแต่เช้าเลยนะครับวิ่งออกมาหาพี่ฟิล์มนะครับ
มาเร็วจ้ะ
ไปแล้วไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว ว้ายไปแล้ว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 อ้าวอ้าวอะไรฟูจิมาจากไหนล่ะ รอฟูจิด้วยรอฟูจิด้วย รอฟูจิด้วย รอฟูจิด้วย โอ้ยหยอกกันทำไมแรงแท้ จะทำกันแรง ฟูจิบอกว่าพี่ฟิล์มไม่รอ โดนผลักเลย พี่จีเอาพี่ฟิล์มแล้วสุพรรษา พี่จีเอาพี่ฟิล์ม <laughs> อย่าทำการเล่นด้วยกัน พี่ๆทั้งสอง อากาศดีดีครับตอนเช้า
จ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ทำอะไรกันเดี๋ยวกันอีกแล้ว ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว ตีกันตีกันโอ้ดักดักสุพรรษาฉลาดมากไม่ให้พี่ฟิล์ม ไม่ให้พี่ฟิล์มทำร้ายฟูจิ พี่ฟิล์มอย่าไปทำน้อง พี่ฟิล์มตีฟูจิแล้ว <laughs> ฟูจิโดนตีแล้ว <laughs> หยอกกันหยอกกัน ไม่ให้พี่ฟิล์มตีฟูจินะครับ น่ารักอีกแล้ว ครอบครัวตัวอ้วน มาสามา <laughs> อ้าวทำอะไรกันอีกแล้ววิ่งไล่กันมาแล้วอะไรเนี่ย วิ่งไล่กันมาแล้ว <laughs> เป็นอะไรอีกล่ะโอ้ย <laughs> จะช่วยใครดีเนี่ย หนูจะช่วยใครดี ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์ม พี่จีไม่ช่วยเหรอ พี่จีไม่ช่วยเหรอ ช่วยพี่จีด้วยวะพี่จีก็ล้มเหมือนกันนั่นน่ะ
ป้าพี่เจ
ช่วยพี่จี ช่วยพี่จีด้วยช่วยพี่จีด้วยเร็ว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 
เออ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 
ช่วยพี่จีด้วยช่วยพี่จีด้วย พี่จีก็ไอคอกไอแคก ความน่ารักของสุพรรษานะครับ <laughs> ยังห่วงพี่ฟิล์มทุกวันนะครับผม มาเร็วมาเร็ว เล่นต่อเล่นต่ออ่ะจิยกพี่ฟิล์มขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น นี่กัน วันนี้เรามาเล่นถึงลาดยางเลยนะครับผม มาเที่ยวไกลเลยนะครับ ปิดเทอมวันไหนเปิดเทอมวันไหนฟูจิ น้องฟิล์มดิ
น่าจะวันที่ 5นะ
มีหน้าจะด้วย
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้รู้เรื่องเลย
โอ้ไม่ได้รู้เรื่องเลย
แต่เห็นว่าเขาจะเปิดวันที่ 5 พฤษภา ด้า ด้า
<laughs> ได้
ด้า <laughs>
มาแล้วแพนด้าก็มาสุพรรษาดีใจ ความสุขของสุพรรษาก็คือได้ออกมาวิ่งเล่นกับพี่ฟิล์มพี่จินะครับ ปีนี้สุพรรษาจะโตท่วมหัว น้องฟิล์มกับน้องจิแล้ว
เฮ้ย ไหนรถ รถมาหลบรถก่อน
เอาหลบรถก่อนเร็ว
ดาวนี่มา
อุ้มแพนด้าไว้ก่อนรถมาเร็วด้วยนั่นเร็ว อุ้มแพนด้าไว้อุ้มแพนด้าไว้มานี่มานี่มานี่ มานี่ แพนด้า โอ้วันนี้ สุพรรษาพี่ฟิล์มฟูจิมาเล่นไกลถึงสนามลงหญ้าอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าสุพรรษาจะชอบใจนะครับได้มาไกล พี่ฟิล์มจ๋า วันนี้อากาศหนาวจังเลยพี่ฟิล์ม จะชวนพี่ฟิล์มขึ้นไปเล่นอีกแล้วเหรอ ชวนพี่ฟิล์มขึ้นไปเหรอ กล้าขึ้นเหรอ เราเคยมาเล่นครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ กองหินนี่นะครับ โอ้อยากขึ้นไปนั่ง อยากขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้นไปหาฟูจิด้วย โก้ <laughs>
ปะ